นี้อยู่กับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures จำกัดคุณณัฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะทองคำนะคะสังเกตวินาทีปัจจุบันต่ำ 1,190 แล้วนะคะก่อนหน้านี้พยายามไต่ระดับปริ่มๆ 1,200 แล้วก็ 1,190 ด้วยตอนนี้ทิศทางประเมินสถานการณ์ทองคำยังไงกันบ้างคะเชื่อมโยงกับตลาดหุ้น Wall Street ของสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำนะคะจริงๆแล้วเมื่อวานนี้นะก็มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะหลังจากที่ตัวเลขยอดขายบ้านมือสองทางสหรัฐออกมาดีกว่าคาดนะก็ออกมาเพิ่มขึ้น 6.1% นะคะตรงนั้นก็จะเห็นได้ว่าเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็ปรับตัวหลุดระดับ 1,200 เหรียญลงมาอีกครั้งนะแต่ว่าก็ยังไม่หลุดแนวรับที่สำคัญบริเวณ
ค่ะ
1,180 นะคะก็จะเห็นได้ว่าวันนี้ก็พยายามที่จะ rebound ขึ้นมานะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถทะลุบริเวณ 1,190 ขึ้นไปได้นะก็ถือว่าราคาทองคำก็ยังคง sideway อยู่ในกรอบที่เคลื่อนไหวในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆที่บริเวณ 1,180 เหรียญจนถึง 1,210 เหรียญ US ดอลลาร์นะก็จะเห็นได้ว่าในช่วงต้นสัปดาห์ราคาทองคำถึงแม้จะมีการดีดตัวขึ้นไปจากดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนค่าแต่ว่าก็ยังไม่สามารถทะลุบริเวณ 1,210 ขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นประเด็นที่ควรจะต้องติดตามในตอนนี้นะคะก็จะมีประเด็นทางด้านการประชุม FOMC ที่นักลงทุนจับตารอดูในสัปดาห์หน้านะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับการประชุม
ค่ะ
FOMC ในสัปดาห์หน้าก็ยังคาดว่าน่าจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางสหรัฐนะคะเพียงแต่ว่านักลงทุนอาจจะมีการติด ลดความเสี่ยงของทองคำก่อนการประชุมนะเพราะฉะนั้นปกติแล้วเนี่ยก่อนการประชุมบางทีราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้นะคะแต่อีกอย่างหนึ่งนะเราก็อยากจะให้นักลงทุนจับตาดูว่า ถ้าราคาทองคำไม่หลุดบริเวณแนวรับ 1,180 เหรียญนะคะอาจจะมีการดีดตัวขึ้นไปได้แต่ว่าเรายังให้แนวต้านของวันนะที่บริเวณ 1,190 เหรียญแล้วก็ 1,200 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็ยังแนะนำว่าให้เปิด short บริเวณแนวต้านนะเพราะว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะมีการย่อตัวลงมายังมีอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดบริเวณ 1,180 เหรียญนะสำหรับนักลงทุนระยะสั้นที่เข้ามามีการ long สะสมหรือมีการซื้อไว้นะก็อาจจะต้อง cut loss ออกมานะเพราะว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวลงแรงหลังจากหลุดแนวรับ 1,180 นี้อยู่ค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าสำหรับค่ำคืนนี้นะคะประเด็นที่ต้องติดตามก็คือตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ที่ถือว่าค่อนข้างสำคัญนะคะถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาน้อยกว่าคาดค่อนข้างเยอะนะตรงนั้นก็
ค่ะ
มีโอกาสจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงได้นะซึ่งมีการประมาณไว้ที่ 290,000 รายตรงนั้นนะก็ต้องติดตามดูว่าสำหรับค่ำคืนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจะเป็นอย่างไรบ้างด้วยค่ะ
ค่ะก็ติดตามหลากหลายประเด็นนะคะประเด็นหลักๆ jobless claim เองก็ดีแล้วก็ FOMC ในสัปดาห์หน้าด้วยทองคำยังคงเป็นขึ้นขายลงซื้อได้เหมือนกันใช่ไหมคะในช่วงนี้อย่างที่แนะนำไป
ค่ะ สำหรับช่วงนี้ก็ยังซื้อขายในกรอบได้นะว่าแต่ว่ายังเน้นกลยุทธ์ฝั่ง short มากกว่าในบริเวณแนวต้านนะเพราะว่ายังมีโอกาสความเสี่ยงที่จะปรับตัวลงนะคะส่วนถ้ามาดูกันราคาในประเทศนะจะเห็นได้ว่าเงินบาทก็มีการอ่อนค่าในวันนี้นะจากเมื่อเช้าประมาณ32 บาท 40 สตางค์นะคะก็อ่อนค่ามาประมาณ32 บาท 43 สตางค์นะทำให้ราคาทองคำในประเทศมีการปรับตัวขึ้นมาบ้างนะแต่ว่าอย่างตัว
ค่ะ
Gold Futures Series J นะคะวันนี้เราให้แนวรับที่ระดับ 18,200 บาท แล้วก็ 18,100 บาทนะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 18,350 แล้วก็ 18,510 บาทค่ะ
ค่ะแล้วกองทุน SPDR ล่ะคะตอนนี้ถือครองเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ค่ะสำหรับกองทุน SPDR นะจริงๆแล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัปดาห์แรกที่กลับเข้ามามีสถานะซื้อนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ขายออกมาโดยตลอดนะคะแล้วก็สัปดาห์นี้ก็ถือว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์มาก็มีเข้ามาซื้อบ้างนะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีส่วนหนึ่งนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังมองว่าเป็นการซื้อจากประเด็นความเสี่ยงของกรีซนะคะที่จะปิดการชำระหนี้นะแต่ว่าประเด็นนี้ก็ต้องติดตามกันต่อเนื่องถ้าเกิดว่ากองทุน
ค่ะ
SPDR ยังมีการเข้ามาซื้ออย่างต่อเนื่องนะคะตรงนั้นก็อาจจะเป็นประเด็นที่จะเข้ามาสนับสนุนทองคำในระยะถัดไปได้ค่ะ
ค่ะถ้ามองเชื่อมโยงนะคะโภคภัณฑ์ตอนนี้นะคะทองคำได้รับแรงกดดันพอสมควรนะคะแล้วก็ตลาดหุ้นเคลื่อนไหวไซด์เวย์อยู่ในกรอบด้วยแล้วก็ล่าสุดนี้หุ้นไทยก็ปรับตัวร่วงลงมาด้วยนะคะคุณนั้นมีมุมมองต่อภาพเหล่านั้นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็สำหรับในช่วงนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยปกติแล้วทองคำกับตลาดหุ้นอย่างของสหรัฐนะคะของดาวโจนส์เนี่ยก็ค่อนข้างเคลื่อนไหวในทิศทางตรงข้ามกันนะคะแล้วก็จริงๆแล้วทองคำก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนอย่างช่วงนี้นะตลาดหุ้นบ้านเราก็ค่อนข้างไซด์เวย์แล้วก็มีการปรับตัวลงมาหลายวันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ทองคำก็อาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะที่เป็นการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนนะในช่วงที่ราคาทองคำอาจจะมีการปรับตัวลงแรงๆนะคะก็อาจจะเข้ามาสะสมบ้างในช่วงตอนตรงนั้นนะคะแล้วก็แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมว่าขายทำกำไรออกให้เร็วด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเข้าเร็วออกเร็วพอสมควรแล้วก็รอติดตามปัจจัยเสี่ยงด้วยนะคะก่อนการประชุม FOMC อาจจะเห็นแรงเทขายขึ้นมามีโอกาสเหมือนกันนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ